พื่อน วันนี้สวนพรประสิทธิ์จะมาพาเพื่อนๆมาดูเกษตรหลังบ้านนะครับ นี่คุณยายมาส่องด้วยนะครับ เกษตรหลังบ้านครับ ปีนี้ไม่ได้ฉีดยานะครับเนี่ย กระหล่ำดอกกระหล่ำดอกกระหล่ำดอกกำลังเป็นเลยครับ กระหล่ำดอกกำลังเป็นเลยนะครับ นานๆนะครับมาถ่ายทีปกติก็ทำโน่นทำนี่นะครับ นี่กระหล่ำดอกครับเพื่อนๆสวยไหมปีนี้สวยนะครับกระหล่ำดอกหนอนไม่ค่อยกวนเท่าไหร่นะครับ นี่โอ้ยเพื่อนๆดอกนี้ เดี๋ยววันนี้จะเก็บไปกินครับดอกนี้นะครับ นี่กะหล่ำปลีโอ้ยเพื่อนๆสวยมากเลยนะกะหล่ำปลีนะครับ เกษตรหลังบ้านครับผมเกษตรหลังบ้าน มีหลายอย่างอยู่ครับ นี่ผักชีลาวกำลังเกิดครับเพื่อนๆปลูกแซมกันไป นี่เลยครับ สวัสดีครับผม